มากินข้าวนำกัน
ละแม่นว่า นอสายพ่อเข้าได้เดิน
พี่น้องจ๋า ข้อยกะเถียงกันกับอีแม่ว่า เขาเรียกว่าหมกหน่อไม้หรือว่าซุปหน่อไม้กันแน่จ๊ะ ไผฮู้พิมพ์มาบอกแหน่เด้อค่ะ เพิ่นว่าหนูเฮ็ดผิดสูตร หนูใส่ข้าวเบือ เอ้า กะซุป มันบ่แม่นซุปเนาะ มันเป็นหมกหน่อไม้ ตามน้องสาวนางตัวดีค่ะ มากินกับข้าวค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำก็ต้องเอาใจเพิ่นแหน่จักหน่อย
ถิ่นเขมาพุ้น บุญหลายล้น คนมาไหลหลั่ง ขอพรสมดังแม่น แสนซื่นซื่นอุรา ทั่วแหล่งหล้า ผืนแผ่นปฐพีบารมีเอาลือ
คุยเลย
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
ต้องขอบคุณเด้อค่ะ ที่มาชม มาเบิ่ง มาแยงน้องคนนี้เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า พี่ๆ น้องๆ อยากให้หนูเฮ็ดกินกับอิหยังก็พิมพ์มาบอกกันได้เด้อค่ะ สุดท้ายนี้ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเด้อ